เปิดร้านบุฟเฟ่ต์ระหว่างให้ลูกค้าตักอาหารเอง กับเราไปเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบไหนดีกว่ากันครับ ใครชอบแบบไหนเดี๋ยวรบกวนโหวตให้ด้วยนะ เพราะว่าที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี 219 ของเราผมต้องบอกก่อน คือร้านของเราเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์แบบไม่จำกัดเวลานะครับ คือนั่งทานในห้องแอร์ย่างอยู่ที่โต๊ะได้เลยนะครับ แล้วก็อาหารของเราก็จะมีทั้งแบบให้ลูกค้ามาตักทานได้เอง แล้วก็มีแบบให้พนักงานไปเสิร์ฟที่โต๊ะ แน่นอนแหละครับ ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มนะครับที่เป็นเครื่องดื่ม add-on เข้ามา อันนั้นน่ะแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็นการสแกนตังนะครับ แล้วพนักงานไปเสิร์ฟเนาะก็จะได้เช็คยอดด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารล่ะ เปียงยางของเราจะแยกอย่างนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ วัตถุดิบที่ลูกค้าจะทานเยอะมากๆ ก็ยกตัวอย่างเช่น หมูสามชั้นถูกไหมหมูสันคอนะครับสองตัวนี้ต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เป็น100 โลเลยนะครับคุณผู้ชม มันใช้เยอะมากๆ ทีนี้ถ้าจะให้พนักงานอะนำออกมาเสิร์ฟใช่ไหมสมมตินำออกมาเสิร์ฟทีละ2ขีด3ขีดแล้วคุณนับดูนะ พนักงานต้องเดิมกี่รอบกว่าจะครบ100โลถูกไหมครับ บางวันใช้เกิน100โลด้วยนะครับ เราก็เลยนำหมู3ชั้นและหมูสันคอเนี่ย เสิร์ฟนะครับ ไว้ที่บาร์ส่วนกลาง ให้คุณลูกค้าสามารถคีบทานได้เองแล้วเราก็ใช้พนักงานเนี่ยมาคอยเติมนะครับ ให้บาร์เต็มอยู่ตลอด อะไรอีกก็จะมีผักนะครับ ผักบางอย่างนะครับ ที่เราจะให้ลูกค้าคีบทานได้เองเลย มีซุปมีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมนูหลาย ๆ เมนูนะครับ เราจะ ให้ลูกค้าสแกน QR code นะครับ แล้วก็มาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้า เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยครับ เราเป็นห่วงเรื่องของหน้าตาอาหาร ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมยกเมนูกุ้งดองขึ้นมา กุ้งดองอ่ะมันไม่ได้จบที่ว่ามีแค่กุ้ง แล้วก็น้ำราดถูกไหมครับ กุ้งดองมีกุ้งมีน้ำมีอะไรครับ มีงาใช่ไหมครับ มีหอมซอย มีกระเทียมหั่นนั่นแหละครับ นั่นคือองค์ประกอบนะครับ ที่จะให้หน้าตาอาหารนะเป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ สมมุติถ้าผมเอากุ้งดองมาวางตรงนี้เลย ปึ้งกุ้งดองใช่ไหมครับ แล้วให้ลูกค้าคีบทานได้เอง คุณคิดว่า งาหอมซอย กระเทียม หรือว่าพริกซอยเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบที่มันสวยงามหรือไม่ แน่นอนครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ หรือเมนูอื่นๆ เช่นไก่ทอดราดซอสที่เราจะโรยงานะครับ ในรูปแบบของร้านเรา ถ้าสมมุติเราไปวางเสิร์ฟบาร์กลางเรียบร้อยครับ ไม่ได้เป็นรูปแบบที่เราคาดหวังเอาไว้แน่นอนนะครับ ตรงนี้คือบาร์ที่เราไว้เสิร์ฟของสดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจะอยู่บริเวณนี้นะครับพริกกระเทียมต่างๆ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือผลไม้นะครับ แล้วก็ถัดมาทางฝั่งนี้บ้างนะครับ เนื้อสัตว์นะครับ หมูสามชั้น หมูสันคอสะโพกไก่แบบหมักซอสต่างๆ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมแล้วก็ผักต่างๆนะครับ แล้วก็ยำต่างๆ จะอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือวันธรรมดาช่วงกลางวันนะครับ เราก็จะเสิร์ฟเต็มประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าเย็นวันศุกร์อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะวางให้แน่นแล้วก็เต็มกว่านี้ด้วยนะครับ อย่างนี้จะเป็นน้ำ refill ที่สาขามีนบุรีนะครับ ก็จะมีน้ำอัดลมทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็มีน้ำชงอีก 6 ตัวนะครับ แล้วก็มี Slurpee 2 ตัวนะครับ ก็รวมแล้วก็เป็น6บวก6เป็น 12 13 14 ตัว ถ้าเป็นที่ศาลายาก็จะเป็นน้ำอัดลม 6 ตัว แล้วก็ น้ำชงทั้งหมด 9 ตัวก็จะเป็น 15 ตัวนะครับ ซึ่ง refill น้ำที่ร้านเราก็ลูกค้าสามารถกดทานได้เรื่อยๆเลย แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากๆนะ ผมเชื่อว่าอันเนี้ยคือน่าจะเยอะที่สุดในบรรดาร้านบุฟเฟ่ต์เลยนะครับ และจากตรงนี้ไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีบาร์ของทอดข้าว แล้วก็เมนูอาหารร้อนแล้วก็มีซุปด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถตักทานได้เลยนะครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของอาหารที่สามารถตักทานได้เองนะครับ เมนูอื่นๆ สามารถกดสแกนแล้วให้พนักงานมาเสิร์ฟได้นะครับ แล้วถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจองคิว สามารถโทรหรือ add มาที่นี่ได้เลยครับ